ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจ การ ให้ การเลือกตั้งครับ โดยก่อนหน้านี้ไปอาจจะมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
มันวุ่นวายหน่อย นะ แต่ ถ้ามันผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยอยุธยาเราจะ เจริญ นะ ครับขอบคุณครับ
คือมารวมๆกันนะครับเป็นในนามของชมรม
แล้ววันนี้มาทำอะไรบ้างครับ
ก็มายื่นหนังสือนะที่ว่ารัฐบาลได้ ทำตามนะครับคำเรียกร้องของประชาชนแล้วนะครับ ในเรื่องพรบนิรโทษกรรมนะครับ ว่า ลงสัตยาบันนะครับ ว่าจะไม่นำขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็รอ 180 วันนะครับ เพื่อจะให้กฎหมายนี้ตกไปนะครับ ก็ได้สัญญากับประชาชนแล้วนะครับนี่การชุมนุมเพื่อเรียกร้องเนี่ยนะครับ รัฐบาลก็ได้ทำตามแล้ว ในนามของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ของชมรมจังหวัดนครศรีอยุธยานะครับ ก็นะครับเห็นด้วยนะครับ แล้วก็พอใจที่รัฐบาลได้ นำกฎหมายตัวนี้นะครับ รออีก 180 วันเพื่อให้ตกไปนะครับ ตามรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็เราก็มาให้กำลังใจนะครับ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลนะครับ ที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ ตามระบอบนะครับประชาธิปไตยนะครับ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจนะครับ ผ่านนะครับท่านผู้ว่านะครับไปนะครับ ครับ